บทที่ สามสิบเก้า ภาพยนตร์เรื่องน้องใหม่ต่างจากละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนอย่างมาก กู้เซียงเบิกบานใจมากที่ได้ทำงานกับกองถ่ายภาพยนตร์อีกครั้ง คล้ายได้กลับมาในช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของชาติที่แล้ว ชีวิตคนเราก็แบบนี้ ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอย่างไหนจะมาถึงก่อน เธอคิดไม่ถึงว่าจะได้แสดงหนังคลาสสิกของชาติที่แล้ว ซ้ำยังได้เล่นคู่กับจานหยานอีก เขาเองก็คงคิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งจะได้เป็นพระเอก แถมยังต้องเล่นคู่กับดาราหน้าใหม่ที่ไม่เคยมีผลงานมาก่อน เจียงลี่ลี่นึกเป็นห่วงกู้เซียง แม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายแสดงละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนได้ดีมาก แต่บทบาทของเฉินเมี่ยวค่อนข้างชัดเจน ซึ่งเหมาะกับกู้เซียงที่ชอบแสดงอารมณ์หลากหลาย ต่างจากอาจวนที่หน้าตาธรรมดา อกแบนร่างเล็ก ประวัติสะอาดไม่เคยทำผิด ไม่มีครอบครัว ไม่มีพี่น้อง ไม่มีญาติ ไม่มีเพื่อน และไม่เคยมีความรัก แม้แต่หมาสักตัวก็ไม่เคยเลี้ยง ในฮ่องกงจะมีหรือไม่มีคนอย่างเธอก็ไม่ส่งผลอะไร เราอาจได้เจอกับผู้หญิงประเภทนี้นับไม่ถ้วน ธรรมดาจนไม่น่าจดจำ แต่ก็ใกล้เคียงกับชีวิตจริงของใครหลายคน ดารามักถูกจับตามองชีวิตส่วนตัว เคยชินกับการอยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ ชอบเห็นตัวเองในมุมที่ดีที่สุดในกระจก ไม่ว่ามองไปในทางไหนก็มีแต่คนจับจ้อง แสดงละครแทบทุกเวลา หากต้องเล่นเป็นใครสักคนก็ไม่มีอะไรโดดเด่นเลย คงเป็นบทบาทที่ไม่ง่าย อาจวนมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง และสิ่งที่ศิลปินมีน้อยก็คือความเป็นตัวเอง ถางลุ่ยบอกจานยานที่กำลังแต่งตัวด้วยสีหน้าเป็นกังวล เอาจริงๆนะ ฉันไม่ค่อยมั่นใจในตัวเธอเลย เธอค่อนข้างมีประสบการณ์ไม่ต้องกังวลหรอก จานหยานมองกู้เซียงที่กำลังนั่งอ่านบทอยู่ ถางลุ่ยทำหน้างง มีประสบการณ์ตรงไหน เคยเป็นตัวประกอบที่ไม่มีบทพูดหนึ่งครั้ง กับเล่นเป็นตัวร้ายที่ออกแค่ไม่กี่ตอนอีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะ ไม่เกี่ยวกับจำนวนครั้งหรอก จานหยางยักคิ้ว หนังแนวปัจจุบันไม่จำเป็นต้องแต่งตัวมากมาย แค่ปรับบุคลิกให้เข้ากับบทบาท ทาปาก เติมแก้มเล็กน้อยก็พอแล้ว วันนี้มีนักข่าวสายบันเทิงมาเยือนหลายคน แน่นอนว่าสามารถถ่ายรูปกลับไปฝากคนดูเพื่อสร้างกระแสได้บ้าง แต่ต้องเน้นที่คู่พระนางอย่างที่ตกลงกันไว้กับกองถ่าย ละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนทำให้ทั้งสองกลายเป็นคู่จิ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ คนหนึ่งคือดาราหนุ่มรูปหล่อที่สาวๆใฝ่ฝัน อีกคนคือดาราหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการ ความบังเอิญที่ลงตัวนี้ทำให้ผู้ชมปลาบปลื้มไปตามๆกัน แม้ฝีมือการแสดงในบทของเฉินเมี่ยวจะเป็นที่ประจักษ์ แต่ด้วยความที่ละครมาจากบทประพันธ์ ซึ่งได้รับความนิยมอยู่แล้ว จึงมีการตั้งคำถามว่า กู้เซียงจะรับมือกับบทบาทของอาจวง ในภาพยนตร์เรื่องน้องใหม่ที่บุคลิกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงไหวหรือไม่ เช้าวันใหม่ อาจวงสวมชุดตำรวจที่ค่อนข้างหลวม บทบาทของผู้หญิงแสนธรรมดา ทำให้กู้เซียงดูน่ารักไปอีกแบบ ยิ่งใบหน้าของเธอเนียนนุ่มเหมือนเด็กอยู่แล้ว ยามขมวดคิ้วก็ชวนให้นึกสงสาร แต่เมื่อแย้มยิ้มก็ทำให้โลกทั้งใบสดใส ภาพที่ปรากฏในกล้องคืออาจวนที่ยิ้มอย่างอารมณ์ดี ทั้งที่เธอยังไม่ได้เริ่มแสดงอะไร แต่ความโดดเด่นในตัวก็เปล่งประกายออกมาเรียบร้อยแล้ว สมรรถภาพทางร่างกาย ทักษะการยิง พื้นฐานตำรวจ แล้วก็ภาษาอังกฤษไม่ผ่านทั้งหมด ผู้บังคับบัญชารายงานผลการทดสอบ อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่สอบเข้าโรงเรียนตำรวจได้ ทั้งที่ความสามารถไม่ถึงด้วยซ้ำ หมายเลขของเธอคือ หนึ่งหนึ่งหกหก จากนี้จะต้องไปประจำการที่โรงพักบนเสือ มีหน้าที่รับแจ้งความเรื่องของหาย อาจวนทั้งเสียใจและผิดหวัง แต่ไม่นานก็ยิ้มออก ราวกับต้นหญ้าน้อยๆที่กำลังเติบโต หลังถูกกระแสลมแรงโหมกระหน่ำ เป็นไรหรอ อย่างน้อยก็แค่ลมไม่ใช่ลูกเห็บ ตัดภาพไปที่จุดรับแจ้งความของหาย อาจวนกำลังนั่งใจลอยเหม่อมองตำรวจรูปหล่อนายหนึ่งที่เพิ่งเดินผ่าน เจียงลี่ลี่กับเฉินหลิงอดที่จะอมยิ้มกับฉากนี้ไม่ได้ บทของอาจวงทำเรื่องเปิ่นๆตลอดเวลา ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นในที่สุด กู้เซียงโด่งดังจากตัวละครที่แสนรันทด หากจะเดินออกจากกรอบเดิมคงต้องใช้ความสามารถไม่น้อย เนื่องจากละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนได้ฝากความจำของพระชายาเฉินผู้แสนอาภัพเอาไว้ แต่หญิงสาวที่กำลังทำการแสดงอยู่ ไม่เหลือร่องรอยของพระชายาเฉินเลย กลายเป็นอีกคนที่แตกต่างออกไป ทั้งเบิกบาน สนุกสนาน อารมณ์ดี เป็นซินเดอเรลล่าที่ทุกคนใฝ่ฝัน นักแสดงที่สามารถทำให้คนดูหัวเราะได้ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ในมุมของนักแสดงมืออาชีพกลับให้ความหมายที่ต่างออกไป การจะหลุดออกจากกรอบของบุคลิกเดิมได้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ดาราบางคนเผลอแสดงบทบาทของตัวละครเก่า ขณะที่กำลังแสดงบทบาทใหม่ที่ต่างไปจากเดิม คงไม่ใช่เรื่องใหญ่หากเธอคือนักแสดงเก่ามากประสบการณ์ แต่เพราะเธอเป็นแค่ดาราหน้าใหม่ที่อายุเพียง ยี่สิบ ต้นๆ จึงยากจะหาเหตุผลมาอธิบายสถานการณ์นี้นอกจากคำว่าพรสวรรค์ เขาถังลุยสกิด ฉันขอคืนคำพูดเมื่อกี้นะ เธอเป็นคนมีประสบการณ์จริงๆ ฉากแรกของภาพยนตร์ถือเป็นการประเดิม ซึ่งก็ผ่านไปอย่างราบรื่น มีเพียงสามเทคแรกที่ต้องถ่ายใหม่ เพราะนักแสดงและทีมงานยังไม่คุ้นกับบรรยากาศ ฉากต่อไปนายต้องแสดงกับกู้เซียง ลองต่อบทกันดูก่อนจะได้เข้าถึงอารมณ์ เพราะเรื่องนี้ต่างจากเรื่องที่แล้วมาก แม้คู่จิ้นรัตติกาลจะได้รับความนิยม แต่ก็เป็นเรื่องที่คนดูคิดไปเอง เนื่องจากนักเขียนเพิ่มฉากหวานทางสายตาลงไป แต่ภาพยนตร์เรื่องน้องใหม่พวกเขาคือคู่รักกันจริงๆ การเล่นเป็นคู่รักจะต้องเข้าถึงอารมณ์รักให้ได้ ขนาดแค่สนทนาการในเรื่องฉีโฮ่วจ้วน คนดูยังเกิดอารมณ์ร่วมและอินกับละครขนาดนั้น พอรู้ว่าทั้งคู่จะได้แสดงความหวานในฉากรักของหนังเรื่องน้องใหม่ ก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีก กู้เซียงรู้สึกกดดันอย่างมาก ชาติที่แล้วเธอคือหญิงโง่ที่ถูกความรักทำให้หน้ามืดตามัว จึงสามารถเล่นบทของหญิงสาวที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความรักได้ แต่ชาตินี้เธอคือหญิงก้านโลกที่มองว่าผู้ชายเลวร้ายเหมือนกันหมด พอต้องแสดงเป็นหญิงสาวใสซื่อบริสุทธิ์จึงฝืนตัวเองไม่น้อย เธอจะสามารถแสดงเป็นหญิงสาวที่ลุ่มหลงในความรักได้จริงๆเหรอ เพราะในความเป็นจริง กู้เซียงคือแม่ที่เกือบจะคลอดลูกชาย เสียชีวิต แต่งงานพังทลาย สิ้นหวังจนคิดฆ่าตัวตาย ตื่นเต้นหรือเปล่า ถางลุ่ยถามจางหยาน เล่นตาม inner ให้เต็มที่ได้เลย inner อะไร จางหยานเลิกคิ้ว แค่เธอคนเดียวก็เอาอยู่แล้ว เลิกอวยได้แล้ว ถานลุ่ยเริ่มจะหมั่นไส้ เอาจริงๆ คิดยังไงถึงรับเล่นหนังเรื่องนี้ ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น จางหยานวางน้ำในมือ ฉันว่าเธอไม่ธรรมดา ถางลุ่ยลูบคาง ปานครุ่นคิด เห็นด้วย จางหยานตอกย้ำความคิดของอีกฝ่าย เฉินหลิงและเหวยคุนใส่ชุดตำรวจเรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกับนักแสดงที่เล่นเป็นเพื่อนร่วมงานของอาจวง อย่างเฉิงเฟิน โจวซิน และป้านเหลย ที่แสดงหนังรักจนชำนาญ แต่เมื่อต้องร่วมงานกับจางหยานก็รู้สึกเกร็งๆไปตามกัน เหวินเส้าเหย่ที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่งหัวหน้ามาเฟียแทนผู้เป็นพ่อ ถูกตำรวจสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมาย ทำให้อาจวนที่เป็นสาวชาวบ้านธรรมดา แฝงตัวเข้าไปเป็นสายลับ ด้วยการสมัครเป็นพนักงานร้านกาแฟ และได้เอาเครื่องดักฟังที่ซ่อนอยู่ในขวดซอสมะเขือเทศไปวางไว้บนโต๊ะของเหวินเส้าเหย่ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนเข้าประจำที่ อาจวนในชุดพนักงานร้านกาแฟ สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานด้วยท่าทางจริงจังแต่แฝงไปด้วยความซื่อบื้อ ตั้งใจหน่อย ตำรวจฟางพูดผ่านวิทยุสื่อสาร เป้าหมายปรากฏตัวแล้ว ทันทีที่ได้ยิน อาจวนก็เดินถือขวดซอสมะเขือเทศไปที่โต๊ะราวกับวีรสตรี ชายหนุ่มตรงหน้าสวมชุดหนังสีดำ แว่นตาแบบมาเฟีย วางมาดเท่ คล้ายเพย์บอย อาจจะเพราะรีบเกินไป อาจวนชนเข้ากับหน้าอกของเหวินเส้าเหย่ ศีรษะของเธออยู่แค่ระดับอกของเขา จึงถูกอีกฝ่ายย่อตัวลงจ้องมอง มากี่ที่คะ เธอถามตะกุกตะกัก ไม่ว่าจะเป็นฉากที่นักแสดงสมทบคู่หนึ่งหยอกล้อด้วยมุกตลก ฉากที่เหวยคุนเปลี่ยนสีหน้าจากเคร่งขรึมเป็นซื่อบื้อ หรือแม้แต่ฉากของแฟนเก่าขี้วีนอย่างเจียงลี่ลี่ นักแสดงที่ดีจะทำให้ผู้ชมเข้าถึงอรรถรสของการแสดง จานหยานและกู้เซียงต่างก็เป็นมืออาชีพ บรรยากาศในฉากจึงกลมกลืนลงตัว โดยเฉพาะตอนที่พวกเขาเริ่มโต้ตอบกัน เมื่อนักแสดงสมทบรู้สึกถึงการแสดงที่เข้าขา ทุกคนจึงเข้าถึงบทบาทได้อย่างสมบูรณ์เช่นกัน เจียงลี่ลี่เล่นเป็นแฟนเก่าที่เข้ามาโวยวายในร้าน เธอเล่นสุดฝีมือมากเพราะอินกับบทเป็นทุนเดิม ยิ่งได้เล่นกับจางหยานเป็นครั้งแรกก็ยิ่งตั้งใจมากขึ้นไปอีก ขณะที่คู่กรณีกำลังทะเลาะกัน อาจวนก็พยายามแย่งขวดซอสมะเขือเทศกลับมา จนถูกแฟนสาวขี้วีนฟาดขวดซอสลงกลางหัว ก่อนจะถูกลูกน้องของเหวินเส้าเหย่ลากตัวออกจากร้านไป ทิ้งให้อาจวนกลิ้งไปมาบนพื้นด้วยความเจ็บปวด ตายแล้วฉันเสียโฉมหรือเปล่า เดี๋ยวได้ขึ้นคานกันพอดี อาจวนร้องโอดโอย เหวินเส้าเหย่คุกเข่าลงดูแผล แล้วใช้หลังมือแตะหน้าผากของอีกฝ่ายเบาๆ ยังไม่เสียโฉมยังสวยอยู่ ฟินมากเจ๋งมาก กู้เซียงมองใบหน้าหล่อเหลาตรงหน้าในระยะใกล้ด้วยใจอ่อนละทวย เธอไม่จำเป็นต้องกังวลเลยว่าจะสามารถเล่นเป็นผู้หญิงที่ลุ่มหลงในความรักได้หรือไม่ แค่มีคนหล่อขนาดนี้อยู่ตรงหน้าก็แทบไม่ต้องแสดงอะไรอีก กู้เซียงใจลอยจนจางหยางรู้สึกได้ จึงยักคิ้วให้และยกยิ้มมุมปากแบบที่กล้องไม่เห็น ทักษะการแสดงคืออะไร คือความสามารถในการทำให้คนดูชื่นชมและทำให้เพื่อนร่วมอาชีพไม่เห็นข้อบกพร่องใดๆ การแสดงให้เข้าถึงใจคนดูมักขึ้นอยู่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ สำคัญคือนักแสดงต้องมีอารมณ์ร่วม ต่อให้เป็นฉากรักเดิมๆที่ทำกันมากมายหลายร้อยปีก็ตาม ผู้ที่นั่งอยู่หลังมอนิเตอร์อย่างถางลุ่ยก้มหน้ากุมหน้าอกด้วยความรู้สึกหลากหลาย ในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง เขาถูกฉากตรงหน้าทำให้เข้าถึงความรู้สึกของหญิงสาวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การที่พระเอกโน้มตัวแล้วพูดเสียงทุ้มต่ำเจืออ่อนโยน เป็นภาพฝันที่งดงามจนไม่มีใครอยากจะตื่น จบตอนค่ะ